อู้ โอ้ เขาบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไหนตัวใหญ่เด้อ น่าสิเข้าได้แล้วครับคู่อีกคู่หนึงเขาบ่ได้ครับผม ลันบ่สุดโอ้ สุดบ่นอนอบอดใหญ่เติบเลยครับนี่เดี๋ยวครับลงไปเบิ่งครับพี่น้องเลย โอ้ย จอดเลยครับโอ้ยเกี่ยวหญ้ามาเมื่อกี้ครับพี่น้องเอ้ย ดูเบิ่งก่อนนะเบิ่งก่อนนะ จอบเบิ่งก่อน เป็นยังไงนี่ อุ้ยสุดอยู่ครับพี่น้อง บอกนะว่า อุ้ย เราไปอหยังครับนี่ โอ้ ลูก ปลาดุกปลาดุก ลูกพี่น้องปลาดุก <laughs> โอ้ ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งว่า ได้ อีกแล้วหนึ่งตัวครับโอ้ยละปลายังบ่อนปลาคอตกใจบ้างเนาะ โอ้ย มันครับ